รายงานผลการปฏิบัติงานของผู้อำนวยการสถานศึกษา รอบการประเมินครั้งที่ 1 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ถึง 31 มีนาคม พุทธศักราช 2566 นางสาวจินตนา ศิริมหาศาล ผู้อำนวยการโรงเรียนประชาสามัคคีบ้านหนองมะนาว วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 1 โรงเรียนประชาสามัคคีบ้านหนองมะนาว ก่อตั้งเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2521 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 20 คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน 284 คน องค์ประกอบที่ 1 ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 การบริหารสถานศึกษาและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนการปฏิบัติการ และวางแผนปฏิทินการปฏิบัติงานที่ชัดเจน นำไปสู่การปฏิบัติ การจัดการศึกษา การดำเนินงาน โครงการ และกิจกรรมต่างๆ ในการบริหารงานทั้ง 4 ฝ่ายของสถานศึกษา มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับสภาพบริบทของชุมชน บูรณาการหลักสูตรท้องถิ่น และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การจัดการเรียนการสอนตรงตามความต้องการของผู้เรียน พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะของพลเมืองในศตวรรษที่ 21 ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา ได้ดำเนินงานของสถานศึกษาทั้ง 4 งาน ด้านงานวิชาการ ด้านงานบริหารบุคคล ด้านงานงบประมาณ และด้านงานบริหารทั่วไป ภายใต้แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการของสถานศึกษา แผนงาน โครงการ กิจกรรม มีการนิเทศกำกับติดตาม การดำเนินงานสามารถตรวจสอบได้ ปฏิบัติงานด้วยความถูกต้อง โปร่งใส ตามระเบียบ กฎหมาย ข้อบังคับ นโยบาย ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ ด้วยกระบวนการ 5 ขั้นของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยเริ่มจากรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล คัดกรอง พัฒนาส่งเสริม การแก้ปัญหา และการส่งต่อจากการดำเนินงานส่งผลให้นักเรียนมีโอกาสทางการศึกษา ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ได้กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ในการบริหารจัดการอย่างมีส่วนร่วม ใช้การนิเทศภายในเป็นเครื่องมือกำกับติดตามในการดำเนินงาน การใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนช่วยในการดำเนินงาน รวมถึงการพัฒนาครูและบุคลากรให้มีคุณภาพ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนเชิงรุก Active Learning สนับสนุนส่งเสริมให้ครูเข้ารับการอบรม สัมมนา พัฒนาตนเองอยู่เสมอ สามารถสร้างและพัฒนาสื่อการเรียนการสอน สื่อเทคโนโลยี และนวัตกรรมด้านการเรียนการสอน เพื่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผล ตรงตามจุดประสงค์การเรียนรู้ ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ประสานความร่วมมือในการพัฒนาการจัดการศึกษาร่วมกับชุมชนและเครือข่าย ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถ มีคุณธรรมจริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรแกนกลาง และมาตรฐานการศึกษาที่สถานศึกษากำหนด ได้ดำเนินงานพัฒนาความร่วมมือระหว่างโรงเรียนและหน่วยงานต่างๆ โดยการทำข้อตกลงร่วมมือกันในการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรม ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง โดยมีการวางแผนและดำเนินการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบ ในด้านภาษาและการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยี และการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง เช่น การเข้าร่วมอบรมสัมมนา การส่งผลงานทางวิชาการ และปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมายจากหน่วยงานต้นสังกัด โดยได้นำความรู้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการศึกษา และบริหารราชการภายในโรงเรียนประชาสามัคคีบ้านหนองมะนาว เช่น พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรท้องถิ่น หลักสูตรบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อพัฒนาการจัดกระบวนการเรียนรู้ การจัดการเรียนการสอน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ด้านภาษาและเทคโนโลยีมากขึ้น เพื่อใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอน และเพื่อเสริมประสิทธิภาพในการทำงาน พัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผล จัดระบบและมาตรการความปลอดภัยในสถานศึกษา เพื่อป้องกันภัยและอุบัติเหตุให้กับนักเรียน พัฒนาและส่งเสริมให้โรงเรียนประชาสามัคคีบ้านหนองมะนาว เป็นโรงเรียนคุณธรรม ที่ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับผู้เรียน พัฒนาระบบการดูแลสุขภาวะ สุขภาพอนามัย และภาวะโภชนาการของผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีพัฒนาการตามวัย ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา วิธีการดำเนินงาน การดำเนินงานตามข้อตกลงพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาแนวทางการนิเทศภายใน ด้านการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานตำแหน่งและวิทยาฐานะของครูโรงเรียนประชาสามัคคีบ้านหนองมะนาว ได้ดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้ 1. ศึกษาสภาพปัจจุบัน ปัญหาและความต้องการ 2. การวางแผนการดำเนินการและกำหนดทางเลือก 3. การปฏิบัติการนิเทศภายใน ได้แก่ การนิเทศแบบเพื่อนช่วยเพื่อน การนิเทศแบบพี่เลี้ยง และการนิเทศแบบชี้แนะ ในด้านการจัดการเรียนรู้ การส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ในด้านการดำเนินการนิเทศภายใน เป็นไปตามแผนงานและกำหนดการที่วางไว้ ซึ่งจากการนิเทศภายในครูสามารถปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานตำแหน่งและวิทยาฐานะของตนเอง ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู สถานศึกษาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ 1. นักเรียน80%มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด 2. ครู80%ได้รับการนิเทศภายใน และได้รับการสนับสนุนส่งเสริมการปฏิบัติหน้าที่ ตามมาตรฐานตำแหน่ง และวิทยาฐานะ 3. สถานศึกษาสามารถดำเนินการนิเทศภายใน ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้80%ขึ้นไป เชิงคุณภาพ 1. นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้นตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด 2. ครูปฏิบัติหน้าที่ได้ตามมาตรฐานตำแหน่งและวิทยาฐานะ 3. สถานศึกษามีการนิเทศภายในที่มีประสิทธิภาพและมีคุณภาพ องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา 1. คณะกรรมการดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับสนามสอบ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2565 สนามสอบที่ 8 โรงเรียนประชาสามัคคีบ้านหนองมะนาว 2. คณะกรรมการจัดการประกวดและแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ประธานคณะกรรมการตัดสินการประกวดมารยาทไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 3. คณะกรรมการประเมินคุณภาพผู้เรียน MT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2565 ศูนย์ประสานการสอบเครือข่ายสถานศึกษาที่ 5 เมือง 5 4. คณะกรรมการดำเนินงานแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ระดับเครือข่ายสถานศึกษาที่ 5 เมือง 5 จากการดำเนินงานการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนประชาสามัคคีบ้านหนองมะนาว มีผลงานและความภาคภูมิใจดังนี้ 1. โรงเรียนประชาสามัคคีบ้านหนองมะนาว ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดีรุ่นที่ 7 2. นางสาวจินตนา ศิริมหาศาล ผู้บริหารที่ผ่านการพิจารณาได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับประเทศ 3. นางสาวจินตนา ศิริมหาศาล ผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีด้านการบริหารระดับดีมาก 4. รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการประกวดมารยาทไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ระดับชาติ 5. รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมประกวดสวดมนต์บาลีอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ระดับชาติ 6. รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกกรุง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ระดับชาติ 7. รางวัลเหรียญทองแดง กิจกรรมประกวดมารยาทไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ระดับชาติ 8. รางวัลเหรียญทองแดง กิจกรรมการแข่งขันเครื่องบินพลังยาง ประเภทบินนานปล่อยอิสระ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ระดับชาติ 9. รางวัลระดับดีมาก ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 การคัดเลือกห้องเรียนคุณภาพระดับเขตพื้นที่ และ 10. รางวัลระดับดี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 การคัดเลือกห้องเรียนคุณภาพระดับเขตพื้นที่ ข้าพเจ้า ปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ด้วยความซื่อสัตย์ ซื่อตรง และรักในวิชาชีพ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ในการเป็นพลเมืองดี ภายใต้การปกครองในระบอบประชาธิปไตย ปฏิบัติตนตามหลักของศาสนา เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ไม่แสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ ยึดความถูกต้องตามกฎหมาย และตามทำนองคลองธรรม มีจิตสำนึกที่ดี ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น มีความรับผิดชอบ และปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงเป้าหมาย ผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งประโยชน์ส่วนรวม เพื่อให้งานบรรลุสำเร็จตามเป้าหมาย เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการปฏิบัติงานในทุกๆ ด้าน ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเที่ยงธรรม ปราศจากอคติ และให้บริการผู้เรียนและผู้รับบริการโดยไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติหน้าที่ ไม่กระทำการใดๆ อันอาจนำความเสื่อมเสียมาสู่ทางราชการ